ท่องตำนานไปกับอริชัย ตำนานหลวงพ่อไปล่ หลวงพ่อไปล่จันทสโรวัดกำแพงกรุงเทพ พระเถราจารย์ผู้มีตบะบารมีแก่กล้า มากด้วยอิทธิฤทธิคุณและบุญญฤทธิ์ เมื่อครั้งที่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง และหลวงพ่อไปล่วัดกำแพงยังมีชีวิตอยู่ เป็นที่ล่วงรู้ถึงกิตติศัพท์ของท่านทั้งสองว่า สุดยอด สมัยนั้นใครมีเหรียญวัดหนัง จะไม่กล้าแหยมกับคนที่แขวนเหรียญวัดกำแพง เจอกันครั้งใดก็กินกันไม่ลง เพราะเหนียวทั้งคู่ ประสบการณ์ของเหรียญทั้งสองวัดเด่นชัดในเรื่องคงกระพันชาตรี เป็นที่นิยมของนักเลงจริงในยุคนั้น เล่าขานกันว่า ขนาดโดนรุมสิบต่อหนึ่งยังรอดมาได้ ทั้งมีดทั้งไม้กระบอง ลูกซองปืนพก ไม่มีเลือดตกยางออกให้ได้เห็นแม้แต่น้อย หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ชื่อเสียงอาจจะดังกว่าหลวงพ่อไปล่ เพราะว่าเหรียญของท่านติดอันดับหนึ่งในสิบชุดเบญจภาคีเหรียญ แต่เรื่องเวทวิทยาคมต้องบอกเลยว่า ข่มกันไม่ลง ชาวบางขุนเทียนและก็คนฝั่งธนบุรียกนิ้วให้ว่าไม่ธรรมดาทั้งคู่ โดยเหรียญของหลวงพ่อไปล่นั้นมีคำขวัญว่า มีเหรียญหลวงพ่อไปล่วัดกำแพง ใครจะมาฆ่าแกงก็ไม่ต้องกลัว ถึงไหนถึงกัน คงกระพันชาตรีดีนักแล พระเทพสิทธินายกหรือว่าหลวงพ่อเลียบ อดีตเจ้าอาวาสวัดเทวราชกุญชรเทเวศ และวัดเหล่า ซึ่งเป็นศิษย์อุปัชฌาย์องค์เดียวกัน เคยกำชับผู้นักเลงว่า อย่าไปเล่นกับท่านวัดกำแพงนะท่านเป็นคนจริง อย่าไปทำแหย่ให้ท่านเห็นเป็นอันขาด อาจจะหมดลายไปเลยทีเดียว ชื่อเสียงของท่านโด่งดังถึงขั้นถูกบรรจุเป็นคำขวัญของเขตบางขุนเทียนคือ หลวงพ่อไปล่วัดกำแพงแหล่งเกษตรกรรม วัฒนธรรมมอญบางกระดี พื้นที่ทะเลกรุงเทพ หลวงพ่อไปล่ เกิดวันอังคารเดือนหกปีวอกพศสองพันสี่ร้อยสาม มีภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านหมู่ที่หก ตำบลบางบอนใต้อำเภอบางขุนเทียนจังหวัดธนบุรี เป็นบุตรนายเหลือ นางทอง นามสกุลทองเหลือ ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เมื่ออายุแปดขวบ ได้ไปศึกษาหนังสือไทยและขอมกับหลวงพ่อทัดวัดสิงห์ ท่านเป็นคนที่มีร่างกายแข็งแรง ใจคอกล้าหาญทรหดอดทน มีเพื่อนฝูงมาก ยุคนั้น บ้านบางบอนใต้เป็นแดนนักเลงหัวไม้ มีทั้งชนไก่กัดปลา ข้องอ้อย เวลาวัดมีงาน มักจะมีการนัดตีกันเป็นประจำ ตัวท่านถูกพรรคพวกยกย่องให้เป็นลูกพี่ ทำให้บิดามารดาเกรงว่าจะเสียคน เพราะว่าคบเพื่อนไม่เลือกเลยว่าจะเป็นคนดีคนพาล จึงขอร้องให้บวชพระให้สักหนึ่งพรรษา ท่านก็ไม่ขัด โดยเข้าอุปสมบทที่วัดกำแพง มีหลวงพ่อทัดวัดสิงห์เป็นพระอุปชา หลวงพ่อพ่วงวัดกกเป็นพระกรรมวาจาจารย์ หลวงพ่อดิษวัดกำแพง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้ฉายาว่า ฉันทสโร เมื่อบวชแล้วท่านได้สนใจศึกษาทางธรรมอย่างเอาจริงเอาจัง หลังจากบวชแล้ว หลวงพ่อไปล่ฉันทสโร อยู่จำพรรษาที่วัดกำแพง ศึกษาพระธรรมวินัย ท่องบทสวดมนต์จนจบทุกบททุกคัมภีร์ จดจำได้แม่นยำ และเกิดเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ครบหนึ่งพรรษาแล้วเลยไม่ยอมสึก พอพรรษาที่สอง ก็พยายามจนท่องพระปาติโมกข์ได้ และขอถ่ายทอดวิชาด้านกรรมฐานและวิปัสสนาธุระกับพระอุปัชฌายะ และคู่สวดซึ่งล้วนแต่เชี่ยวชาญทางนี้ ด้านพุทธาคม ได้เรียนวิชาเมตตามหานิยมอย่างเช่น ผงหนึ่งร้อยแปด ขี้ผึ้งสีปากจากหลวงพ่อพ่วงวัดกก เรียนทางด้านคงกระพันชาตรี ทำผ้าประเจียดแดงกับหลวงพ่อดิษวัดกำแพง นอกจากนี้ ยังได้ไปขอเรียนวิชาไสยศาสตร์เวทมนต์เช่น วิชาผูกหุ่นพยนต์จากหลวงพ่อคงอาจารย์รุกขมูลธุดงค์จนมีวิชากล้าแข็ง แม้ท่านเก่งขนาดไหนแต่ไม่เคยคุยโอ้อวด ชอบดำรงตนแบบสมถะ ไม่ทะเยอทะยานในลาภยศ มีความเป็นอยู่อย่างง่ายๆ กวาดกุฏิเอง ของส่วนตัวทำเอง ไม่เคยใช้ให้ใครทำ ขยันในการทำวัดสวดมนต์เคร่งครัดต่อพระธรรมวินัย ชอบความมีระเบียบเรียบร้อย หลวงพ่อเลียบวัดเหล่า เคยสนับสนุนให้ท่านได้สมณศักดิ์เป็นพระครู ท่านกลับพูดเป็นคำคมว่า ฉันไม่อยากเป็นครูพระหรอก สอนตัวเองก็พอใจแล้ว เพราะว่าการเป็นพระครูหมายถึงต้องเป็นครูสอนพระ นั่นเพราะว่าท่านไม่ได้หวังเป็นใหญ่เป็นโตอะไร ไม่สนใจเรื่องยศช้างขุนนางพระ ตามคำกล่าวของคนโบราณ ส่วนตำแหน่งสมภารท่านก็ไม่เคยสนใจ แต่ขัดชาวบ้านไม่ได้ ก็จำเป็นต้องรับ ใครมีลูกหลานส่วนใหญ่จะมาให้ท่านบวช เพราะว่าเลื่อมใสศรัทธาในจริยวัตรและอยากได้ของขลังของดีจากท่าน ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คณะศิษยานุศิษย์ร่วมกันบำเพ็ญกุศลฉลองอายุให้ท่าน ในงานนี้ได้ออกเหรียญรูปเต็มองค์ ห่มลดไหล่สมาธิ เป็นเหรียญหล่อทำรูปคล้ายจอบ ด้านหลังเหรียญมีอักษรไทยว่า ที่ระลึก สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด วันเทเหรียญปรากฏว่า สายสิญจน์ในพิธี ตกลงมาถูกเทียนชัยจี้อยู่จนหมดเวลาพิธี ปรากฏว่าสายสิญจน์ไม่ไหม้ เป็นที่น่าตื่นเต้น เพราะขณะนั้นท่านนั่งปรกบริกรรมด้วยจิตเป็นสมาธิแน่วแน่ ท่านชอบเสกเดี่ยว ไม่ค่อยไปร่วมพิธีกับใคร โดยกล่าวเป็นนัยยะว่าการไปรวมกันไม่รู้ว่าใครจะแน่ สู้เดี่ยวไม่ได้ และเหตุที่สร้างเหรียญรูปจอบก็เพราะว่าจอบเป็นสัญลักษณ์เครื่องมือที่สำคัญในการเพาะปลูก ชาวสวนชาวนาต้องพึ่งจอบ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้มีประสบการณ์มาก ใครที่ได้รับแจกไปห้อยคอในสมัยนั้น รับประกันเรื่องความเหนียว มีดหรือปืนไม่ระคายผิว ถึงขนาดที่ว่าแมลงวันไม่ได้กินเลือด วัตถุมงคลของหลวงพ่อไปล่วัดกำแพงกรุงเทพ นอกจากเหรียญจอบยอดนิยมแล้ว ยังมีเหรียญรูปไข่ สร้างเนื้อสำริด และทองเหลืองฝาบาท ที่ต้องทำเป็นเหรียญหล่อท่านบอกว่า พิธีเข้มข้นกว่าเหรียญปั๊มมาก และเหรียญรุ่นนี้ก็มีประสบการณ์ดังมากคำขวัญของเหรียญมีว่า มีเหรียญหลวงพ่อไปล่วัดกำแพงใครจะมาฆ่าแกงก็ไม่ต้องกลัว ถึงไหนถึงกันคงกระพันชาตรีดีนักแล ต่อมาในงานล้างป่าช้าวัดกำแพง ท่านได้ออกเหรียญเป็นรูปพระพุทธเนื้อโลหะทองเหลืองเรียกว่า รุ่นล้างป่าช้า ใช้ได้ผล มีคนนิยมมากเช่นกัน การแจกเหรียญของท่านไม่กะเกณฑ์ในเรื่องเงินทอง ใครจะทำบุญก็ทำ ใครจะมาขอฟรีท่านก็แจกให้ หลวงพ่อไปล่ ท่านมีกระแสจิตกล้าแข็ง คราวหนึ่ง เจ้าคุณพระพุทธพยากร วัดอับสรสวรรค์หรือวัดหมู ศิษย์เอกองค์หนึ่งของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ได้มานิมนต์ให้ท่านไปนั่งปรกในงานหล่อพระ ท่านบอกว่าให้บอกเวลามาว่าพิธีจะเริ่มเมื่อไหร่ แล้วท่านก็นั่งทำสมาธิอยู่ที่กุฏิ โดยไม่ต้องเดินทางมาถึงวัด พอถึงเวลาปลุกเสก พระอาจารย์ที่นิมนต์มาก็จะเห็นร่างของหลวงพ่อไปล่ ปรากฏนั่งสมาธิอยู่ในพิธีด้วย เรื่องนี้เป็นที่โจษจันกันทั่วไป ในช่วงสงครามมหาเอเชียบุรพา ลูกศิษย์คนหนึ่งถูกเกณฑ์ไปร่วมรบ ได้มาขอของดีจากท่าน เพื่อเอาไปคุ้มครองตัว ท่านได้เสกก้อนหินข้างทางรถไฟให้ก้อนหนึ่ง ศิษย์คนนั้นเห็นแล้วจะไม่เอาก็เกรงว่าท่านจะว่า จึงนำหินก้อนนั้นถักลวด แขวนคอติดตัวไปสนามรบ ปรากฏว่า ไม่เคยมีอันตรายและไม่เคยป่วยไข้ ปืนในสนามรบยิงมาเท่าไหร่ก็ไม่ถูก หลวงพ่อไปล่มรณภาพด้วยอาการอันสงบ เมื่ออายุเจ็ดสิบเก้า พรรษาห้าสิบเก้า มีคนเล่าว่า แม้จะมรณภาพไปแล้ว หนังก็ยังเหนียว ผู้สัปเหร่อเอามีดตบแต่งศพก็เฉือนไม่เข้า ต้องจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวขอขมา แม้กระนั้นก็ยังเฉือนไม่เข้า และศพก็แห้งไปเฉยๆไม่มีกลิ่นเน่าเหม็น ทั้งนี้เพราะท่านรักษาศีลบริสุทธิ์นั่นเอง ในวันเผาศพก็มีคนไปร่วมงานกันมากมายหลายจังหวัด ทั้งคนใหญ่คนโตคนธรรมดาสามัญหลายชั้นวรรณะ และท่านได้แสดงอภินิหารให้เป็นที่ประจักษ์ โดยพวกศิษย์ได้นำพลุตะไล ไฟพเนียง ดอกไม้เพลิงมาจุด ปรากฏว่าด้านหมด เนื่องจากท่านไม่ชอบเสียงอึกทึกครึกโครม แต่พองานเลิกได้นำมาจุดใหม่ เกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว กลายเป็นเรื่องเล่าขานมาจวบจนทุกวันนี้ แม้แต่กระดูกขี้เถ้า ก็ถูกยื้อแย่งกันอุตลุดจนไม่มีเหลือ ก็เพราะเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์โดยแท้ สำหรับคาถาที่หลวงพ่อไปล่ท่านภาวนาเป็นประจำคือ คาถากำแพงแก้วเจ็ดประการ ท่องว่า พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สัตตระตมะปะการัง อัมมหากัง สรณังคฉามิ สุสุละละโสโส นะโมพุทธายะ นะโมพระบัง ธัมโมพระบัง สังโฆพระบัง ให้ภาวนาก่อนนอนทุกคืน คุ้มภัยอันตรายได้ดี พวกศัตรูทำอะไรไม่ได้ ความเชื่อมั่น ความศรัทธาอย่างแก่กล้า นำพามาซึ่งสิ่งปาฏิหาริย์ที่จะเกิดตามมา เพียงแต่เราเริ่มต้นทำ ก้าวแรกคือจุดเริ่มต้น ก้าวต่อไป คือความสำเร็จ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ